ณ ป่าเชตวันอันสงบเงียบ พราหมณ์ผู้ใฝ่ธรรมคนหนึ่ง มาถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขากราบลงและกล่าวว่า ข้าแต่พระสมณโคดม ข้าพเจ้ามีคำถามเจ็ดข้อในใจ ขอพระองค์โปรดตรัสไขเถิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถามมาเถิด เราจะตอบตามธรรม 1. อะไรคมที่สุด พราหมณ์ตอบ มีดที่ลับหินดีแล้ว คมที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า มิใช่เลย วาจาอันเปี่ยมโทสะ บาดใจได้ลึกกว่าคมมีด ดังนั้นคำพูดที่ไร้เมตตา นั่นแหละคมที่สุดในโลก 2. อะไรไกลที่สุด พราหมณ์ตอบ ดวงอาทิตย์สุดขอบจักรวาล ไกลที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่ไกลที่สุดคือ อดีต เพราะไม่มีผู้ใดย้อนกลับไปถึงได้อีกเลย 3. อะไรใหญ่ที่สุด พราหมณ์ตอบ ภูเขา มหาสมุทร และผืนโลก ใหญ่ที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาหรือความอยากในใจคนใหญ่กว่าสิ่งใดทั้งหมด เพราะไม่มีวันเต็ม 4. อะไรหนักที่สุด พราหมณ์ตอบ หิน เหล็ก ทองคำ หนักที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า คำสัญญาที่พูดง่ายแต่ทำยากนั้นแล หนักที่สุด เพราะถ่วงใจทั้งผู้ให้และผู้รับ 5. อะไรเบาที่สุด พราหมณ์ตอบ นุ่น สำลี หรือใบไม้แห้ง เบาที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า เบาที่สุดคือใจที่ปล่อยวาง ผู้รู้เท่าทันความเกิดดับ ย่อมเบาดั่มลมหายใจ 6. อะไรใกล้ที่สุด พราหมณ์ตอบ พ่อแม่ญาติพี่น้องใกล้เราที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ใช่เลย ความตายต่างหากที่ใกล้ที่สุด เพราะมันอยู่กับเราทุกลมหายใจ 7. อะไรง่ายที่สุด พราหมณ์ตอบ การกิน การนอน หรือพูดคุยง่ายที่สุดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่ง่ายที่สุดคือการพูดธรรมะ แบ่งปันแสงปัญญาให้ผู้อื่น แม้เพียงคำเดียว ก็มีค่ากว่าคำพูดนับพันที่ไร้ประโยชน์ พราหมณ์ก้มกราบทั้งน้ำตา เอ่ยว่า พระองค์คือผู้รู้แจ้งโดยแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสสรุป ผู้มีปัญญาย่อมใช้คำพูดด้วยเมตตา รู้เท่าทันใจตน และแบ่งปันธรรมแก่โลก นั่นแหละคือหนทางที่ทำให้ใจเบา และใกล้นิพพานที่สุด